3เหตุผลที่ผู้ชายไม่เปย์1คือ ขอเงินตอนที่อารมณ์ไม่ดี ตอนนี้เขาอารมณ์ไม่ดีเพิ่งทะเลาะกับคุณเสร็จมันหมาดเนี่ยคุณขอไปเหอะค่ะอยากจะช้อปปิ้งซื้อนั่นซื้อนี่เขาไม่ให้นะคะเพราะ ขอตอนที่อารมณ์ไม่ดี ดังนั้นตอนจะขอเงินให้ขอตอนที่เขามีความสุข 2ขอแบบหิวกระหายขอแบบว่าต้องรีบโกยต้องเอาจากผู้ชายคนนี้ให้ได้มากๆคุณรู้ไหมคะว่า ผู้ชายเองก็รู้นะคะว่าคุณกระหาย อยากได้กับกระหายมันแตกต่างกันนะ3คือถูกริบตังค์เพราะอะไรเพราะว่าเงินเดือนที่ได้มาที่หามาทั้งหมดเนี่ย แฟนเอาไปหมดเลยภรรยาเอาไปหมดเลยมันจึงเป็นเหตุผลที่เขาไม่สามารถเปย์คุณได้ดังนั้นถ้าคุณอยากให้ผู้ชายเปย์แน่นอนค่ะ คุณก็อย่าริบเงินเขาค่ะจริงๆแล้วผู้ชายอ่ะเขาจะรู้สึกมีความเป็นฮีโร่มากขึ้นนะถ้าเขาได้จ่ายเงินให้คุณ